มิตซูนะครับ Xforce สวยๆแบบนี้เลยรถป้ายแดงนะมาทำงานเคลือบแก้วนะครับด้วยสารเซรามิกกับทางร้านนะครับ รถใหม่ๆก็สวยอย่างนี้เนาะ สีขาวก็ได้แวววาวประมาณนี้นะครับช่วยเพิ่มการปกป้องให้กับรถสีขาวนะครับรถไม่เหลืองเร็ว ก็รับมาจากโชว์รูมแล้วก็มาทำเลย หลังคานะครับเป็นหลังคาดำ อันนี้เขาจะเป็นงานทำสีนะไม่ใช่เป็นแบบสติกเกอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเคลือบแก้วได้ เหมือนปกติเลย ภายในพวกงานพลาสติกงานหนังนะครับไวนิลต่างๆเรามีเคลือบ ปกป้อง UV ของตัวแม็กไวให้นะครับทำความสะอาดให้ สวยเรียบร้อย อันนี้ฟิล์มลูกค้าติดมาแล้วก็มันจะมีพวกโลโก้เนาะลูกค้าฝากให้เอาออกให้ทางร้านเอาออกให้นะรับรองไม่ด่าง นี่ ตัวนี้เฉี่ยวจริงๆสวยเนาะ สวยเลยอ่ะเหมือนแบบเปลี่ยน generation ของมิตซูเลย ไฮบริด ท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาได้นะตอนนี้เนี่ย งานเคลือบแก้วทางร้านอัลติเมทเราจัดราคาโปรราคาพิเศษยังจัดอยู่นะครับ ใครยังทันยังสนใจสามารถทักเข้ามาได้ราคามันจะตามไซส์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามเข้ามาพิเศษจริงๆไม่ได้จัดบ่อยๆนะ หมดแล้วถ้าเราไม่ได้จัดอีกก็ราคาจะกลับไปที่ราคาเดิมแล้วนะ วันนี้ขอบคุณครับ